สนามกอล์ฟและรีสอร์ทในเครือกัซซัน และนายสาธิตเริงโพ ผู้อำนวยการฝ่ายบริการกอล์ฟสนามกอล์ฟและรีสอร์ทในเครือกัซซัน พร้อมทีมงานผู้จัดเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน Lady New Normal Golf for Health ครั้งที่ 1 ช็อตกันเวลา 12:30 น.ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มข้น และใช้มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยแบบ DMHTT และมาตรฐาน SHA ที่โครงการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กับกรมควบคุมโรค กรมอนามัย กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้สนามกอล์ฟและรีสอร์ทในเครือกัซซันทั้ง 3 สนาม ตั้งอยู่ในจังหวัดลำพูน และได้รับตามมาตรฐาน SHA ครบเรียบร้อย กิจกรรมการแข่งขันแข่งกอล์ฟในครั้งนี้ มีนักกอล์ฟสุภาพสตรีผู้รักสุขภาพ เดินทางเข้ามาเล่นกอล์ฟเข้าแข่งขันประมาณ 40 ท่าน แต่งกายสีสันสดใส สร้างรอยยิ้มและมิตรภาพตลอดระยะเวลาการแข่งขัน อีกทั้งยังสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นในจังหวัดลำพูนได้เป็นอย่างดีในช่วงสภาวะเศรษฐกิจซบเซาขณะนี้กรีนซีซั่น ทั้งนี้คณะผู้จัดงานได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบของกิจกรรม การมอบถ้วยรางวัล การจับสลากของรางวัล และงานเลี้ยงสังสรรค์ โดยได้ทำการแจ้งยกเลิกกิจกรรมช่วงเย็นทั้งหมด หลังจบการแข่งขัน แต่ปรับเปลี่ยนเป็นการมอบชุดอาหารผลไม้ น้ำดื่ม เครื่องดื่ม ลูกกอล์ฟซ้อมพัตต์ ให้กับนักกอล์ฟตั้งแต่จุดลงทะเบียน และให้นักกอล์ฟจับสลากลุ้นของรางวัล เพื่อรับรางวัลต่างๆทันทีหลังลงทะเบียนเสร็จก่อนเริ่มการแข่งขัน ส่วนผลการแข่งขันและถ้วยรางวัลจะประกาศผ่านทาง Facebook Live ของทางสนามกอล์ฟกัซซัน เลกาซี่กอล์ฟคลับ และรับถ้วยรางวัลได้ที่คลับเฮาส์แผนกกรีนฟรีในวันถัดไป ตามประกาศที่แจ้งของทางสนาม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม กรีนฟรีโปรช็อป 053 921 846 081 716 7711 ฝ่ายขายและการตลาด 053 921 815 083 5800 146